เด้อพี่น้องเด้อจะแซ่บบ่จ้ะนี่บ๊ายบายโอ้บ๊ายบายค่ะว่ามามามากินน้ำแพรวาจ้ะพี่น้องจ๋าแซ่บแซ่บแซ่บจ้า ดีจ้ะพี่น้องบ่สบู่ทุกคนบ่สมองสบอนจ้ะเถิมาเถอะ
สบายดีสวัสดีครับพี่น้องทุกผู้ทุกคนมากินตำส้มยำเว้นด้วยกันเด้อครับเด้อ
ส้มตำส้มตำกุ้งสดพ่อใหญ่เพิ่นอยากจ้ะ
ส้ม
ด้วยจ้ะพี่น้องจ้ะวันนี้มามา กินสองเฒ่า เจ็บผลไปโรงเรียนเด้อพี่น้องเด้อเฮีย ผักก็มีอันชะอม
อาหารออกก็ได้
กินเถอะ หางกุ้งนะ เอาไว้สิ จะถุงไปใช่ละ ระยะ ผักก็มีมะแข้งจากชะอมจ้ะพี่น้องจ้าแล้วก็กระดำปี ไอ้ผักบุ้ง เอาให้ลูกพี่ก่อนลูกพี่มือห่าง
พอขึ้นโดด
กินโดดยังบ่ทันได้กินบ่ค่ำอยู่อ่ะ นี่กินโดดทำไมเนาะ
คือเห็นละกอเว้ย
มันบกมัน มันก็ กินโดดกินโดดกินโดด
ให้กุ้งไล่หลายเนาะ
กินโดด เนี่ยเอาข้าวสวยข้าวไผ่ คิดอยาก จานก็ไว้มา ก็จะโยนถิ่มมาให้ทุ่งกันมา เครือพวง มาแข่ง ใช้ได้หรือมาแข่ง ใช้ได้เขือพวง จุ่มเดี๋ยวมาโอ้โหต่อ ไม่หอยอีกแล้ว จะเรากินไหม หายดีอะเรา
ใส่ละกอหน่อยปวดเว้ย
ได้อยู่ มันทับนี่ ได้อยู่ พ่อใหญ่เพิ่นหิวมื้อนี้ ยายซื้อส้มตำเถอะว่านะ ข้าวหมูงามๆเนาะ งามไม่ได้เท่า งามเนี่ย งามไม่ออกว่างดัง ว่างซึ่งมันไม่ตาเขา
เผ็ด แค่หางให้ตัวดู
เอา กินยักตัวละ
สอง สอง คนละสามตัวนี่
กินกับไปได้
คนละสามตัว เอาลูกเจ้า
กินหมดนะ มึงเตยไปนอนโรงพยาบาลก็แล้วกัน กินอะไรก่อนกันกินกันนั่งก่อน
อยากกินเนาะ
เยอะ นั่ง
ก็เออ
มาเนี่ย
แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย
วองแห้งที่แซ่บๆก็ได้ แซ่บสุดยอดพี่น้องเอ้ยญาติกันเหมือนสองเขา ตอนทั้ง
แซ่บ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 แห้ง แซ่บหลาย
สดเอาสดเอาแห้งไปทั้งเผ็ดทั้งแซ่บเด้ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ
แล้วก็ประกอบคือแบบอะไรเนาะ
แซ่บเนาะ เหือมันต้องเปรี้ยว ตำมาเหมือน หวานหวาน แซ่บดี ตอนไปแหลก
ครับอิ่มแล้วครับพี่น้องสวัสดีครับอิ่มแล้วเด้อฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตาม สาวลาวพากินเด้อครับเด้อ ไป
ทำไมสองอัน ใส่สองอันได้คนเดียว กุ้งคือบ่กินอันนี้พอ
ไว้เจ้ายังวะ
เอา
โอ้จะทำไงเว้ยนี่ไอ้คนไปอยากกินอ้วน
ก็มันสั่งกี่หมูหมอคนกินเนาะคนถ่ายคลิปบ่แม่นหมอคนกิน
บนคนกินไอ้อยู่เป็นนี่ รอนี่ตายทิพย์
อร่อยเนาะ
เก็บ
อร่อยคัก
เออด้วยเห็นไหม
ลองตัว
นี่
หมดฉีดยาไปแล้วบ่ต้องไปยิงก็ยังมา จนแล้วมันก็ตายเองมัน เจ้าก็ได้เว้ย
อมข้างบ้านนี้นี่
เรียบร้อยแล้ว
มันตาย โอ้ย กินน้ำสุกไปแล้ว
หิวแห้ง หิวทั้งครัว
มันตายมาหนึ่งมันจะตายอีก มันใจว่าที่
ขนมจีนให้ว่ามากินกับ สั่งซื้อมาให้ เพิ่นว่ามักตำซั่วพ่อใหญ่เพิ่นมักตำกุ้งสด แซ่บๆพี่น้องเอ้ย อร่อย แบตหมดหรือเปล่า ใส่แบตหมด จะเบิดเลยพี่น้องเหลือนิดเดียว ส้มตำกุ้งสดบ่ไง
ตายเต็มอยู่
ทำไมตายอ่ะ
มันเห็น
มันก็ฉีดไว้กันยังว่าให้มันเดี๋ยวมันก็ตายอ่ะ ให้ว่าขนมจีนลง เผ็ด ก็บ่เผ็ดแฮงดอกพี่น้องเอ้ย ซดน้ำเนาะ ปกติมันเบิดแต่น้ำแล้ว ก็เอาขนมจีนลงอีก หมดแล้วจ้าพี่น้องจ๋า หมดแล้วจ้าพี่น้อง คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์จ้า กดติดตาม กดกระดิ่งนำจ้า บ๊ายบาย จุ๊บๆ จ้า